จนในที่สุดพระเจ้าทรงตอบคำอธิษฐานของพวกเขา
คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions Abiding in Christ ใกล้ชิดสนิทพระคริสต์
วันที่ 13 ธันวาคม คุณเชื่อหรือไม่ ลูกาบทที่ 1 ข้อ 18 เสคาริยาจึงพูดกับทูตสวรรค์ว่า ข้าพเจ้าจะรู้แน่ได้อย่างไร เพราะข้าพเจ้าชราและภรรยาก็อายุมากแล้ว อ่านเพิ่มเติม ลูกาบทที่ 1 ข้อ 5 ถึง 25
เสคาริยาและอลิซาเบธเป็นผู้ชอบธรรม ดังที่กล่าวไว้ในข้อ 6 ซึ่งอธิษฐานขอลูกมาเป็นเวลาหลายปี พวกเขารู้สึกผิดหวังและท้อแท้ ซึ่งเราก็คงจะรู้สึกแบบนั้นเช่นกัน แต่พวกเขาดำรงความเชื่ออยู่ในองค์พระผู้เป็นเจ้า จนในที่สุดพระเจ้าทรงตอบคำอธิษฐานของพวกเขา และส่งทูตสวรรค์ของพระองค์มาแจ้งข่าวดี ปฏิกิริยาของเซคาริยาเป็นอย่างไร เขาไม่สามารถเชื่อได้ สิ่งนี้ที่เขาเฝ้าอธิษฐานได้รับการตอบสนองแล้ว แต่เขาสงสัยว่ามันเป็นจริงหรือไม่ อย่างไรก็ตามในกรณีของเซคาริยา เขาได้รับการอัศจรรย์ หรืออาจจะเป็นเพราะโดยความเชื่อของอลิซาเบธภรรยาของเขา ที่นำให้เขาผ่านไปได้ ในทำนองเดียวกันคุณอาจจะกำลังอธิษฐานขอสิ่งที่ถูกต้องบางสิ่งอยู่ คุณจริงใจและแม้กระทั่งยอมจ่ายราคา แต่คุณจะแปลกประหลาดอัศจรรย์ใจหรือไม่ เมื่อคำอธิษฐานของคุณจู่ๆก็ได้รับการตอบสนอง คุณเคยเตรียมการใดๆ เมื่อคำอธิษฐานของคุณได้รับการตอบหรือไม่ ก่อนที่ประชากรชาวอิสราเอลจะเดินทางออกจากอียิปต์ พวกเขารับประทานปัสกากันโดยความเชื่อพวกเขาเก็บสัมภาระและเตรียมพร้อมที่จะเดินทาง เราต้องคาดหวังว่าคำอธิษฐานของเราจะได้รับการตอบเช่นกันอย่างที่พวกเราคาดหวัง ในตอนนี้ลองจินตนาการว่าคุณจะรู้สึกอย่างไร หรือจะทำอย่างไร เมื่อคำอธิษฐานของคุณได้รับการตอบณตอนนี้เลย จากนั้นให้คุณเริ่มต้นคิดและแสดงออกไปในทางนั้น คุณจะพบว่ามุมมองทั้งหมดที่คุณมองในแต่ละวันจะเปลี่ยนไป
ในขณะที่เรากำลังรอคอยคำตอบของคำอธิษฐาน ให้เราดำรงไว้ด้วยความเชื่อต่อไป อย่าหมดหวัง
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า ขอให้ลูกรักษาความเชื่อไว้ ในขณะที่ลูกกำลังรอคอยคำตอบคำอธิษฐาน ลูกเชื่อว่า พระเจ้าทรงทำงานของพระองค์ และจะทรงตอบคำอธิษฐานของลูก ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน